สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลนะพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มหน้ามลสิพาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำพริกแจ่วหมูครับพี่น้อง น้ำพริกแจ่วหมู มาเบิ่งวัตถุดิบได้เลยครับพี่น้อง วัตถุดิบก็สิมีกระเทียมครับพี่น้อง พริกป่นครับพี่น้อง น้ำปลาร้า น้ำมะขาม หอม น้ำปลา หอมผักชีครับพี่น้อง ผงชูรสครับพี่น้อง ขาดบ่ได้สิเป็นหมูครับพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดได้เลยครับพี่น้อง ตั้งไฟครับพี่น้อง หอมครับผม เอาหอมลงไป กระเทียมครับพี่น้อง เทียมลงไปคั่ว โอ้ หอมมันหอมพี่น้อง หอมมันหอม หนุ่มหน้ามลจัดเต็มพี่น้อง มื้อนี้น้ำพริกแจ่วหมูครับพี่น้อง แซ่บแน่นอนมื้อนี้ กินน้ำพริกบ่มีเบื่อพี่น้อง กินได้ตลอด กินกับผักกับหมี่พี่น้องเอ้ย แซ่บเป็นตาหน่ายครับพี่น้อง คั่วหอมคั่วกระเทียมให้สุกพอดีครับพี่น้อง ให้สุกพอดีแล้วก็พอครับพี่น้อง ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยครับพี่น้อง นำกระเทียมกับหอมครับที่คั่วแล้ว ลงไปตำครับพี่น้อง แซ่บแน่นอนมื้อนี้ ตำหอมตำกระเทียมให้ละเอียดครับพี่น้อง โอ้ หอมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย ตำจนละเอียดพี่น้อง ละเอียดแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ใส่พริกครับพี่น้อง นี่ครับผม พริกป่น ประมาณนี้ครับ ใส่ไปเลย ตำให้เข้ากัน หอมบ่ครับ หอมบ่ หอมนำหนุ่มหน้ามลบ่ครับพี่น้อง น้ำปลาแดกครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลย โอ้ หอมน้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆ ต่อไปหมูครับพี่น้อง หมูลงไปเลย ตำให้เข้ากันพี่น้องเอ้ย คลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้อง โอ้ หอมพี่น้อง พอตำให้เข้ากันแล้วก็นำไปผัดครับพี่น้องครับ เบิ่งขั้นตอนผัดได้เลยครับพี่น้อง เอาหมูลงไปผัดพี่น้อง หอมบ่ครับ หอมบ่ แซ่บแน่นอนมื้อนี้ สูตรบ้านๆ พี่น้อง สามารถทำตามได้พี่น้อง หนุ่มหน้ามลจัดให้ ผัดหมูให้มันสุกพี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงกระทะ ถือว่าแซ่บครับพี่น้อง โอ้ย ฉุนพี่น้องเอ้ย ฉุน ของแซ่บมันต้องฉุนพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำมะขามพี่น้อง ประมาณนี้ครับพี่น้อง น้ำปลาพี่น้อง น้ำปลา นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ผงชูรสพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ หอมพี่น้องเอ้ย หอมขนาด หอมขนาด หนุ่มหน้ามลจัดให้ครับพี่น้อง แซ่บนำกันครับพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ได้กลิ่นหอมบ่พี่น้องเอ้ย ของแซ่บครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว โรยผักพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง เป่ากันพี่น้องเอ้ย ฮ้อน สุดยอดพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง สุดยอดเลย เนี่ยครับ น้ำพริกแจ่วหมูครับพี่น้อง อย่ามาเบิ่งใกล้ๆ ครับพี่น้อง มาแซ่บนำกันครับพี่น้อง กับแกล้มครับพี่น้อง แคบหมูพี่น้อง แซ่บแน่นอนมื้อนี้ กินเล่นครับพี่น้อง พุ้นน่ะ ทำมาไง มะเขือ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา ของแซ่บ มาพี่น้องมา กินแต่ผักมากินเขาพี่น้อง ผักซี่พี่น้องเนี่ย ผักซี่ของหมัก เด็ดเลยสูตรเนี่ย พูดหน่อยพี่น้องไหม แซ่บเป็นตาไหน มาพี่น้องมา แซ่บน้ำมัน มักขนาดผักพี่น้องเอ้ย กินผักสิบ่ได้อ้วนหรอกพี่น้อง ผักสลัดพี่น้องเอ้ย สุดยอด มาพี่น้องมา ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เอาคลิปผมไปเบิ่งได้นะพี่น้อง สามารถ เฮ็ดตามได้พี่น้อง แซ่บพี่น้อง เป็นไงพี่น้อง แซ่บเนาะผมหมดเลย น้ำพริกหมูครับพี่น้อง น้ำพริกแจ่วหมูครับพี่น้อง เผ็ดพอดีครับพี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้ฝากไว้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครับ ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามล